เหลืองไปไหนแล้ว
เหลืองเราไปสนไปเก็บ
เธอได้เทลงไปเลย
หายแล้วเหลืองหาย
เราใช้ผู้กันกวัก
ได้ไหมลูก
ปันกวักใส่ปันกวักใส่ เดี๋ยวกวักสีนี้
ของเฟลลี่สวยมากเลยครูไม่ออกนอกเส้นแล้ว
เฟลลี่ตั้งใจตรงไหน
ตรงไหนมันก็สวยนะ
ของน้องนอกเส้นเยอะมาก
โอ้โหคุณเหม็นนะ มีแดงไหม
แดงเยอะไปแดงเยอะไป เธอล้างคู่กันเอาแดงนี้ ไม่รู้
ฟีฟ่าไดอาน่า
ขอนี้เลย แค่นั้น
นั่งลงไปเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ อุ้ยสีสวยจังเลยลูกไหนขอดูหน่อยสิ
ไหน
อันนี้คือสีที่เกิดจากการผสมใช่ไหม
ใช่
บอกครูได้ไหมว่าสีอะไรผสมกันได้บ้าง
สีแดงผสมกับสีเหลือง
กลายเป็นสี
สีส้ม
แล้วก็มีสีอะไรอีก
สีน้ำเงินบวกกับสีแดงเท่ากับสี ม่วง
สีแดงผสมสีเหลืองได้สี
ส้ม
ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนที่ลูกผสม สีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีอะไร
เราจะเอาแดงผสมสีเหลืองเลยนะ
เขียว
อันไหนที่ลูกผสม อันนี้ใช่ไหมคะ สีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันได้สีอะไร
ได้สีม่วง
โอเค เยี่ยมมากไปล้างเลย
ครูถ่ายผมมั่งเลย
สีน้ำเงินสีม่วงทำไมมันแบบแปลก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 
อย่างไรก็ม่วง
แปลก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 
น่าจะได้เนี่ย
ขอจานสีม่วงหน่อยเป็น
เกินไป